แล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาฮะทิศทางของทองคำในสัปดาห์นี้ทาง YLG ประเมินไว้ไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วทีเดียวนะคะ ก็คือว่าเรามองไปในเรื่องของการ cover short ด้วย แล้วพอเราไปดูตลาด การลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นของทางสหรัฐเอง S&P ก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ1 เกือบ 1.5% ได้นะคะ ก็คือมองไปในเรื่องตัวราคาทองคำเอง ก็คือมีแรงซื้อฝั่ง physical ด้วย cover short แล้วก็มองไปในเรื่องของการโยกย้ายเงินการลงทุนเข้ามาลงทุนในตัวตลาดทองคำเองค่ะ โดยที่ตลาดทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ กรอบจะอยู่ระหว่าง 1,350 เหรียญจนถึง 1,420 เหรียญค่ะ ส่วนกรอบวันนี้เองจะอยู่ระหว่าง 1,370 จนถึง 1,395 นะคะ โดยที่ในสัปดาห์นี้ข่าวที่ต้องตามก็จะมีวันศุกร์วันพุธเองนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการรายงานผลการประชุมของ FOMC ในเดือนที่แล้วเองค่ะ ก็คือก็ยังแนะนำให้ติดตามนะคะค่ะ
ครับ FOMC ที่บอกว่าจะมีการรายงานคาดว่ารายงานที่ออกมานี่มันจะส่งผลดีหรือว่าส่งผลลบต่อทองคำครับ
ค่ะมองว่าน่าจะรอบนี้น่าจะส่งผลไม่มากนักนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของผลการพูดคุยของตัวการประชุมในรอบที่แล้วนะคะ ว่าแนวโน้มที่น่าจะได้มีการพูดถึงก็คือยังคงเป็นเรื่องเศรษฐกิจอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องดูว่า รอบที่แล้วเนี่ยสรุปหรือว่าให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจยังไงบ้าง ซึ่งถ้าให้ ข่าวที่ค่อนข้างบวกก็อาจจะส่งผลกดดันตัวราคาทองบ้างค่ะ แต่โดยรวมในตอนนี้เองราคาทองคำเรายังมองว่ากระแสในการปรับตัวขึ้นยังมีอยู่นะคะ แต่ยังแนะนำนักลงทุนระมัดระวัง เพราะว่าใกล้ๆบริเวณ 1,400 เป็นต้นไป อาจจะได้มีแรงเทขายออกมารอบแรกก่อน โดยที่จุดรับจะอยู่ที่บริเวณ 1,350 เหรียญค่ะ
การดันขึ้นไปคือก่อนที่จะขึ้นไป 1,400 เหรียญนี่มันอาจจะมีแรงเทขายออกมาก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ เรามองว่าใกล้ๆประมาณ 1,400 นะคะ 1,400 1,420 อาจจะมีแรงเทขายลงมาก่อน
ครับ
แต่ว่าโดยรวมตอนนี้เซนติเมนต์เนี่ยเราค่อนข้างมองตลาดค่อนข้างบวกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการย่อลงมาเนี่ย เราก็มองว่าย่อเพื่อจะขยับขึ้นต่อค่ะ
ครับ การขยับขึ้นมารอบนี้คิดว่ามันจะอยู่ถาวรขนาดไหนหรือว่าอาจจะแกว่งตัวอีกเหมือนกัน
ค่ะ การขึ้นมาในรอบนี้ยังไม่ได้มองว่าเป็นขาขึ้นของทองคำนะคะ ก็คือว่า ถ้าจะขึ้นมาเป็นขาขึ้นชัดเจนเนี่ยต้องสามารถยืนเหนือ 1,530 เหรียญได้ ซึ่งก็คือเคยเป็นแนวรับสำคัญในช่วงที่ผ่านมาก่อนช่วงสงกรานต์ที่จะร่วงลงมาเท่าที่จำกันได้นะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้เองก็คือว่าเรามองว่าช่วงนี้ตัวราคาทองคำเองด้วยความที่การลงทุนในตลาดทองคำค่อนข้างจะเบาบางนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าการดีดกลับในรอบนี้น่าจะไม่ยากนักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้ามีแรงซื้อเข้ามาจะไม่มากก็น่าจะสามารถดึงตัวราคาทองคำให้กลับขึ้นต่อได้ค่ะ
ครับการดีดกลับรอบนี้ที่คุณฐิภาบอกคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะที่จะทำให้ทองคำกลับไป
ค่ะอย่างตอนนี้เองกระแสข่าวที่ยังต้องตามนะคะ ก็คือ อย่างถ้าใกล้ๆนี้เองเราจะเห็นในเรื่องของกระแสของทางอียิปต์เองนะคะที่ยังต้องตามสถานการณ์ในทางอียิปต์แต่ตอนนี้เราถามว่าส่งผลกับตัวราคาทองคำไหมถือว่ายังไม่ได้ส่งผลนะเพราะว่าแต่ว่าก็ยังต้องติดตามเพราะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตก็ค่อนข้างเริ่มมากขึ้นนะคะและสถานการณ์ดูแล้วจะรุนแรงมากขึ้นถ้าสถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เอฟเฟกต์อันแรกเลยน่าจะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันและตามมาด้วยของราคาทองคำนะคะ
ครับ
ส่วนข่าวที่2เนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องของการประชุม QE ในรอบเดือนหน้านะคะอยู่ช่วงประมาณกลางเดือนหน้าก็ยังจะต้องตามว่าการประชุมในรอบหน้านะคะจะมีการพูดถึงในเรื่องของตัวการลด QE หรือเปล่าซึ่งถ้ามีเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นกระแสที่มีโอกาสที่จะกดดันตัวราคาทองคำค่ะ
ก่อนจะไปถึงช่วงที่เฟดจะมีการพูดถึงการปรับลดขนาดของการเข้าซื้อพันธบัตรนะคุณฐิภามองว่า ราคาทองคำจะขึ้นไปเหนือ 1,400 เหรียญก่อนที่จะถึงเวลานั้นไหมฮะ
ค่ะมองว่าในเร็วๆนี้นะคะสัปดาห์นี้น่าจะมีการขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณประมาณ 1,400 จนถึง 1,420 นะคะแต่ถ้าขึ้นไปบริเวณนั้นยังแนะนำให้ขายทำกำไรมาก่อนแล้วรอจังหวะการย่อตัวอีกครั้งค่อยเข้าซื้อค่ะ
ครับเรื่องของกลยุทธ์นะฮะทั้งทองคำแท่งทองคำ ล่วงหน้าตอนนี้
ค่ะ
ให้ยังไงบ้างฮะ
ทั้งทองแท่งและ Gold Futures นะคะคือตอนนี้เองเรายังแนะนำว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นคือช่วงสั้นๆช่วงนี้ยังได้เห็นการดีดตัวของราคาทองคำโดยที่จุดที่จะขึ้นทดสอบคือ 1,400 จนถึง 1,420 แต่ว่าขึ้นไปบริเวณนั้นแล้วเราเชื่อว่าน่าจะมีแรง profit taking ลงมานะคะจะได้เห็นการย่อตัวอีกครั้งโดยที่จุดที่ลงมาเนี่ยก็จะกลับมาใกล้ๆบริเวณประมาณนี้ค่ะประมาณ 1,380 แล้วเพื่อที่จะไปต่ออีกรอบนึงค่ะอันนี้คือเป็นในลักษณะของการลงทุนระยะสั้นก็ยังแนะนำให้ลงทุนตามรอบตามกรอบนะคะส่วนนักลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยคือภาพใหญ่เรายังไม่ได้มองว่าเป็นขาขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ยังถือว่าเป็นของเป็นขาลงของราคาทองคำอยู่ดังนั้นเองช่วงนี้ยังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบก่อนค่ะ
ครับครับนะครับขอบพระคุณมากครับคุณฐิภาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับทองคำนะครับก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะก็ต้องรอดูว่า 1,400 เหรียญจะขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่ก่อนขึ้นไปคุณฐิภาบอกว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมาก่อนแต่คงจะไม่ได้ทุบราคาทองคำให้ทรุดตัวต่ำลงมามากนักนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดู SME เล็กคิดใหญ่ครับ